ลุงเบนหิวข้าวหรือยัง
ผมหิว
วันนี้ไม่รู้จะทำอะไรให้ลุงเบนกินเลย เปิดตู้เย็นออกมาเจอไข่พอดี ก็เลยคิดว่าทำไข่ลูกเขยให้ลุงเบนกินดีกว่า เมนูนี้ลุงเบนน่าจะชอบ เพราะลุงเบนเป็นคนชอบกินไข่มากๆค่ะ หนูนาเอาไข่ไปต้ม พอไข่เริ่มสุกแล้วก็ปอกเปลือกไข่แล้วก็เอาไปทอดลงในกระทะได้เลยค่ะ ระวังน้ำมันกระเด็นเหมือนในคลิปนะคะ หนูนาไม่ทันระวังก็เลยโดนน้ำมันกระเด็นใส่ แขนพองเป็นรอยน้ำมันเลยค่ะ จากนั้นหนูนาจะเอาพริกแห้งไปคั่วเอาไว้ตกแต่งจาน เสร็จแล้วก็ไปหั่นหอมแดง เอาหอมแดงไปผัดในกระทะให้หอม ผัดจนแห้งเลยนะคะ เอาไว้โรยไข่ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เสร็จแล้วก็ตักออกมาใส่จานให้เหลือในกระทะนิดหน่อย และเราจะมาทำซอสกันค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป ต่อด้วยใส่ซอสมะขาม อย่าลืมใส่น้ำปลาลงไปด้วยนะคะ หนูนาน่าจะลืมถ่ายไว้ พอไข่หายร้อนแล้วเราก็เอาไข่มาผ่าครึ่งได้เลยค่ะ จากนั้นก็เอาไข่ไปจัดเรียงให้สวยงาม พอจัดเสร็จแล้วเราก็เอาหอมแดงที่เราผัดไว้ไปโรยหน้าบนไข่ได้เลย ชอบเยอะก็ใส่เยอะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่มากนะคะ จากนั้นเราก็เอาน้ำซอสที่เราเคี่ยวไว้มาราดบนไข่ค่ะ ตกแต่งจานโดยการใส่พริกแห้งลงไป ใส่พริกลงไปลุงเบนก็คงไม่กินหรอกค่ะ เพราะลุงเบนยังกินเผ็ดไม่ค่อยเก่ง แต่ก็พยายามกินทุกวัน สุดท้ายก็เอาผักชีลงไปตกแต่งจานนิดหน่อยค่ะ แดดข้างนอกค่อนข้างร้อนเลยค่ะ ลุงเบนก็เลยเอาผ้าคลุมหัวไว้ ส่วนอาหารมื้อนี้ลุงเบนบอกว่าสุดยอดเลยค่ะ ชอบมากๆ